สี สี สิทธิภาพรบวรดิเรกอเนกเตโส
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี วัดหุบบอนวนาราม ร่วมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ปิดทองขอพรหลวงปู่ซุงสำเร็จ ในวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภาคม 2565 ณ วัดหุบบอนวนาราม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
อิติปิโส ภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุคะโต
กำหนดการวันที่ 13 พฤษภาคม เวลา 16 นาฬิกา 19 นาที ขอเชิญร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณล้านนา และเจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน ทุกวันสนุกกับรำวงย้อนยุค และร่วมช้อนไข่การกุศล รางวัลมากมาย
สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้อง เอ๊ะ มีทองนะจะให้เจ้าแต่งแต่งแต่ง ครั้นมาถึงยาม
ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมบุญตามกำลังศรัทธาโดยพร้อมเพรียงกัน ติดต่อสอบถาม 092 972 6384 หลวงพ่อเจ้าอาวาส
ห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
หลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินกันเดินด้วยกัน แทะไหมฝันรถไต่ถัง หยอกเย้าไปที่ช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันที่น้ำจริงข้างทาง เจาะรวมที่ต้นไม้แอบฟัง
สี สี สิทธิภา